สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ Soft Skill Talk ปอกเปลือกเรื่อง skill กับผมเปเปี่ยมศักดิ์อุไรพันธ์ เผลอแป๊บเดียวก็มาถึง อี พี ที่ สิบ กันแล้วนะครับ พอมาถึง อี พี นี้เชื่อว่าหลายคนคงเริ่มฝึกเขียนอีเมลไปบ้างแล้ว แรกๆอาจจะใช้เวลานานหน่อยนะครับ ผมจำได้เลยว่าช่วงแรกที่เขียนอีเมลก็เขียนเขียนลบๆเขียนเขียนลบๆนะครับ กว่าจะเขียนเสร็จเนี่ยเกือบครึ่งวันไปเลยนะฮะ แต่ผมเชื่อครับว่าฝึกไปสักพักเนี่ยคุณจะจำประโยคและสำนวนที่ใช้ได้เองโดยอัตโนมัติ เพราะว่าถ้าคุณอยู่ใน field งานแบบไหนเนี่ยศัพท์หรือว่าสำนวนเนี่ยมันจะซ้ำๆกันนะไม่ค่อยได้เปลี่ยนแปลงเยอะหรอก แต่ว่า อาจจะมีข้อผิดพลาดเล็กๆน้อยๆด้านไวยากรณ์นะครับ แต่เรื่องนี้ผมเชื่อว่าพัฒนาได้ ขอเพียงให้เวลากับเขาครับ วันละ สิบถึงยี่สิบ นาทีนะครับ ใครสะดวกแบบไหนก็แล้วแต่เนาะ หยิบหนังสือมาอ่านดูก็ได้นะครับ หรือชอบแบบเปิดช่อง YouTube ดูก็ได้ ดูซีรีส์ ดูข่าว ดูอะไรก็ได้ครับที่ชอบครับ แต่ให้มันเป็นภาษาอังกฤษ แล้วคุณจะได้เรียนรู้คำศัพท์ สำนวนต่างๆนะครับ ไม่ยากแล้วก็ไม่เยอะ แถมสนุกอีกด้วย ส่วนใครถนัดฟังแบบใช้หูฟังอย่างเดียวก็เปิดพอดแคสต์เอาได้ครับ Soft Skill เนี่ยแหละฮะ ช่วงนี้นอกจากทำเรื่องการเขียนอีเมลแล้ว ผมก็ทำเรื่อง TOEIC Hack ด้วยนะครับ เป็นซีรีส์ขึ้นมาเพื่อ hack ข้อสอบ TOEIC เพื่อ up score ควบคู่ไปด้วย ใครที่เบื่อฟังเรื่องอีเมลแล้วก็สลับไปฟัง TOEIC Hack ได้นะครับ ไม่ว่ากันเลย ใน อี พี นี้จะมาพูดถึงความแตกต่างของระดับภาษาในการเขียน โดยทั่วไประดับภาษาที่ใช้ในการเขียนอีเมลแบ่งได้เป็น สาม ระดับนะครับ ระดับที่เป็นทางการ Formal style การเขียนประเภทนี้ส่วนใหญ่มักพบในจดหมายใช้ภาษาที่สุภาพและระมัดระวังในการเขียนอย่างมาก ประโยคค่อนข้างเยินเย้อยืดยาวนะครับ ให้ความสำคัญกับเรื่องไวยากรณ์และเครื่องหมายวรรคตอนอย่างมาก สำหรับอีเมลเราใช้ภาษาแบบนี้ในกรณีที่เป็นทางการแบบทางการมากๆเลย เช่น กรณีขอโทษลูกค้าเมื่อถูกร้องเรียน หรือต้องการสร้างความประทับใจแรกพบแก่ลูกค้าใหม่ ระดับที่สอง ระดับกึ่งทางการ ใช้คำว่า semi formal style หรือ neutral style ก็ได้ ระดับภาษานี้เป็นที่นิยมในการใช้ติดต่อสื่อสารเชิงธุรกิจ เนื่องจากทั้งผู้ส่งและผู้รับที่ติดต่อกันทางธุรกิจมักค่อนข้างยุ่ง มีเวลาน้อย ภาษาที่ใช้จึงจำเป็นต้องกระชับ เข้าใจง่าย และตรงไปตรงมาเข้าถึงหัวเรื่องเลยนะครับ ไม่อ้อมค้อม มักเปิดประโยคด้วยประโยคที่เป็นกันเองก่อน และอาจมีการใช้ตัวย่อบ้าง เช่นคำว่า I have อาจจะย่อเหลือแค่ I แล้วก็ apostrophe แล้วก็ ve เป็นต้นนะครับ ต่อมาครับ ระดับที่ไม่เป็นทางการ Informal style แบบสุดท้ายนี้เป็นระดับภาษาที่ใช้กับเพื่อนหรือคนสนิทหรือคนในครอบครัวก็ได้นะครับ ใช้ภาษาเนี่ยใกล้เคียงกับประโยคในภาษาพูดที่ใช้สนทนาในชีวิตประจำวัน ระดับภาษาแบบนี้ยังถูกนำไปใช้สื่อสารในโลกโซเชียลอีกด้วย เช่นใน Facebook ใน Twitter หรือใน Instagram เพื่อให้เข้าใจง่ายมากขึ้นและเห็นภาพนะครับ ผมมีตารางครับ ให้เราสามารถแบ่งแยกระหว่างระดับภาษาไม่เป็นทางการหรือเป็นทางการได้ ส่วน Neutral หรือ semi formal เนี่ยอยู่ตรงกลางระหว่างนี้นะครับ ในการเขียนอีเมลโดยมีวิธีสังเกตได้ดังนี้ครับ ข้อ หนึ่ง ประโยค โครงสร้างและความยาว ยิ่งยุ่งยากยิ่งเยอะยิ่งยาวเนี่ยยิ่งเป็นทางการมากๆเลยนะครับ เรามาเปรียบเทียบระหว่างสองประโยคนี้กันครับ ประโยคแรก Thank you for your email ประโยคที่สอง Thank you for your email of the twentieth February ประโยคไหนที่เป็น formal ครับ ประโยคที่สองเนาะเพราะว่ามันยาวนะครับ หรืออีกตัวอย่างหนึ่งครับ See you next week ประโยคที่สอง I look forward to meeting you next week ประโยคยาวเยินเยอะเป็นทางการครับ อีกตัวอย่างหนึ่งครับ Sorry I can't make it on Friday. Sorry I can't make it on Friday. ประโยคทางการจะยาวกว่านี้ครับ Unfortunately I will not be able to attend the meeting on Friday. นี่คือตัวอย่างนะครับ ประโยคยาว ยิ่งยาว ยิ่งเป็นทางการครับ ข้อสองครับ เราจะพูดถึง passive voice และก็ active voice ครับ ประโยคที่ประธานเป็นผู้ถูกกระทำคือ passive voice นะครับ มักจะเป็นประโยคที่เป็นทางการ ผมใช้คำว่ามักจะเป็นนะครับ ไม่ใช่เสมอไปนะ มาดูตัวอย่างแล้วกันครับ I need to สั้นมากๆนะครับ อันนี้เป็น active เพราะประธานเป็นผู้กระทำ แต่ถ้าเป็น passive voice นะครับ มันจะเปลี่ยนเป็น It is necessary for me to It is necessary for me to เหมือนกับคำว่า I need to นะครับ แต่มันยาวขึ้นและเป็น passive voice ครับ ตัวอย่างนี้จะเห็นได้ชัดเลยนะครับต่อมาครับ ขออีกตัวอย่างหนึ่งแล้วกัน เพื่อจะได้เห็นภาพการใช้ passive voice ชัดเจนมากขึ้น Robert conducted the seminar. Robert conducted the seminar. อันนี้เป็น active voice นะครับ แต่ถ้าเป็น formal ก็จะเป็น The seminar was conducted by Robert สลับกันแค่นั้นเองนะครับ นี่คือแบบที่สองนะครับ ที่เป็นจุดสังเกตได้ว่าประโยคไหนเป็นทางการประโยคไหนไม่เป็นทางการ มาถึงอันที่สามครับ ประโยคคำสั่ง หรือภาษาอังกฤษเรียกว่า imperative นะครับ ผมพูดเลยแล้วกันครับ ท่านจะได้เห็นภาพชัดเจนมาก ประโยคที่สั้นจะเป็นประโยคที่ไม่เป็นทางการครับ เช่น Don't forget that อย่าลืมนะว่าจะทำอะไร แต่ถ้าเป็นเป็นทางการก็จะกลายเป็นประโยคนี้ครับ We would like to remind you that เราอยากที่จะเตือนคุณเรื่องอะไรก็ว่าไปนะครับ หรืออีกประโยคนึงครับ Return it to us Return it to us คืนสิ่งนั้นมาให้เรา แต่ถ้าเป็นประโยคทางการ เติมคำว่า please return it to us เห็นไหมครับ ใส่คำว่า please เข้าไปดูเป็นคำสุภาพมากกว่าเลย มาถึงข้อ สี่ ประโยคคำถาม ในประโยคที่เป็นทางการเราจะใช้ indirect question คือคำถามแบบอ้อม คำถามซ้อนคำถามอีกทีนะครับ เป็นการถามแบบสุภาพ ในประโยคที่เป็นประโยคที่ไม่เป็นทางการ เราจะใช้ direct question ตัวอย่างเช่น Could you give me a pen? Could you give me a pen? คุณให้ปากกาฉันได้ไหม อันนี้คือประโยคที่ถามตรงๆเลยนะครับ แต่ประโยคที่เป็นประโยคถามแบบ indirect question จะมีคำถามขึ้นมาก่อนนะครับ ตัวอย่างเช่น I was wondering I was wondering ผมสงสัยจังเลยหรือผมอยากทราบว่า if ใส่ if เข้ามาช่วยนะครับตรงนี้ if ถ้าเป็น yes no question มี if หรือ whether ก็ได้ whether สะกดอย่างนี้ครับ W H E T H E R เหมือนกันเลยนะครับ หน้าที่เดียวกันคือมาถามตรงนี้แทน yes no question I was wondering if you could give me a pen เห็นไหมครับว่าตรงนี้แตกต่างจากประโยคแรกที่เป็นเอา could ขึ้นนำหน้า Could you give me a pen ตรงนี้เปลี่ยนเป็น if you could give me a pen เป็นประโยคบอกเล่า ซ้อนอยู่ในประโยคคำถามอีกทีหนึ่งนะครับ ทีนี้ลองมาดูตัวอย่างหนึ่งครับ อีกตัวอย่างหนึ่ง ถ้าผมจะถามผู้หญิงคนหนึ่งว่าเขาสบายดีไหม หล่อนโอเคไหม ถามว่า is she okay นี่คือ direct question ครับ เอาคำถามซ้อนคำถามอีกทีก็คือเอาคำว่า I was wondering ก็ได้ Do you know ก็ได้ Do you have any idea หรือใส่คำว่า could you tell me แล้วบวกด้วยคำถามไปได้นะครับ แต่คำถามเนี้ยต้องเปลี่ยนเป็นประโยคบอกเล่า เพราะว่ามีคำถามข้างหน้าแล้วนะครับ Is she okay ถ้าเปลี่ยนก็คือใส่คำว่า could you tell me if มี if แล้วนะครับ เชื่อมแล้ว ส่วนประโยคคำว่า is she okay เราเปลี่ยนเป็น she is okay Could you tell me if she is okay ช่วยบอกผมหน่อยว่าหล่อนโอเคไหม นี่นะครับ เป็นตัวอย่างของประโยคคำถามแบบ indirect ส่วนถ้ายังมีคนสงสัยนะครับ เมื่อกี้ yes no ไปแล้ว ถ้าเป็น W H indirect question ล่ะ ทำยังไง อันนี้ง่ายขึ้นเยอะเลยครับ แทนที่จะใส่ if หรือ whether เราเอาสองคำนี้ตัดไปครับ แล้วใส่คำว่า W question ใส่ลงไปแทน เช่นถ้าผมถามว่า when are you planning to arrive คุณวางแผนว่าจะมาถึงเมื่อไหร่ เราก็ใส่คำว่า could you tell me เหมือนเดิมนะครับไว้ข้างหน้าแล้วเชื่อมด้วย when ประโยคจะเป็นลักษณะนี้ครับ Could you tell me when you are planning to arrive? ช่วยบอกฉันหน่อยได้ไหมว่าคุณวางแผนว่าจะกลับมาเมื่อไหร่ นี่คือตัวอย่าง indirect question นะครับ ที่เป็นประโยคทางการ มาถึงข้อ ห้า ครับ ประโยคปฏิเสธ มักใช้ในประโยคที่ไม่เป็นทางการมากกว่า ก็คือในประโยคที่เป็นทางการเนี่ย พูดง่ายๆคือเราจะพยายามไม่มีคำว่า not หรือ no หรืออะไรก็แล้วแต่ที่เป็นประโยคปฏิเสธนะครับ ถ้าเป็นประโยคไม่เป็นทางการตัวอย่างเช่น You don't need to be there until nine a m คุณไม่จำเป็นต้องไปถึงนั่นก่อน เก้าโมงเช้า ถ้าเป็นประโยคบอกเล่าที่ดูสุภาพมากขึ้น You need to be there by nine a m You need to be there by nine a m อันนี้ครับก็เป็นประโยคบอกเล่าที่ดูสุภาพมากขึ้น หรือถ้าเป็นอีกตัวอย่างหนึ่งนะครับ I don't think I was impressed by his presentation. I don't think I was impressed by his presentation. ฉันคิดว่าฉันไม่ประทับใจกับการพรีเซนต์ของเขา เปลี่ยนครับ ไม่อยากให้ใส่คำว่า not หรือ no ลงไปแล้วเปลี่ยนเป็น I was unimpressed by his presentation. ฉันไม่ค่อยประทับใจเท่าไหร่กับการนำเสนอของเขา นี่เป็นตัวอย่างหนึ่งนะครับ ของการเขียนประโยคปฏิเสธที่ไม่ปฏิเสธสำหรับประโยคที่เป็นทางการ มาถึงข้อ หก ข้อสุดท้ายของวันนี้นะครับใน อี พี นี้ phrasal verbs หรือกริยาวลี หน้าตาเป็นยังไงครับ มันก็คือกลุ่มคำกริยาที่เกิดจากคำกริยารวมเข้ากับคำบุพบทหรือ preposition ครับ เมื่อรวมกันแล้วความหมายมักจะเปลี่ยนไปจากเดิม ตัวอย่างเช่น เอาคำว่า ask ที่แปลว่าถามนะครับ บวกกับ preposition for จะกลายเป็นคำว่าอะไรครับ ask for กลายเป็นคำว่า request คือต้องการนะครับ ask ถาม for เปลี่ยนเป็นคำว่า request ต้องการ หรือคำว่าอะไรครับ call call ที่แปลว่าเรียกนะครับ ใส่คำว่า off ตามลงไปครับ o w f off กลายเป็นคำว่า cancel ยกเลิกไป พวกนี้นะครับ อะไรที่เป็น phrasal verb มันจะใช้ในภาษาพูดซะเยอะ จึงส่วนใหญ่จะเจอในภาษาเขียนที่ไม่เป็นทางการ ส่วนภาษาที่เป็นทางการจะใช้ verb ไปเลยนะครับ verb ที่เราใช้ตลอดเป็นตัวเดียวไปเลย นั่นคือความแตกต่างกันระหว่าง informal กับ formal นะครับ วันนี้ก็พูดมาค่อนข้างยาวเนาะ แต่แบ่งเนื้อหาไว้เป็น สอง ส่วนนะครับ คือ หก ส่วนตรงตรงนี้แล้วก็อีก อี พี นึงนะครับ มี หก ส่วนที่ให้เห็นถึงความแตกต่างระหว่างภาษาที่เป็นทางการและไม่เป็นทางการ มาถึงครึ่งทางก็หมดไปแล้ว หก ข้อนะครับ ยังเหลืออีก หก ข้อใน อี พี หน้า จะมาพูดต่อ part ที่สองให้จบนะครับ แล้ววันนี้ก็จะมีภาพของตารางให้เราเห็นได้ชัดด้วยลองทบทวนดูในตารางดูนะครับ จะเห็นภาพชัดเจนว่าภาษาทั้งสองระดับเนี่ยมันแตกต่างกันยังไง ขอบคุณที่ติดตามรับฟังครับ สำหรับ อี พี นี้ลาไปก่อน สวัสดีครับ